เอ็นบงบาร์แอนด์ฟลาย
ไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออก จะ Backstreet หรือ Nest หาของว่างให้หัวหน้างานอยู่หรือเปล่า หรือจะเป็นของกินเล่นกับพวก Sweepers
ศึกครัวเดือดพิชิตใจของ Distortion
ไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้ว รีบแวะมาที่ Nest K แล้วมาดูให้ไว
อย่าแต่นั่งแกะอยู่แถวหน้าตอนนี้สิ ฉันเกือบนึกว่าเธอเป็นวัตถุดิบได้เลยนะ ตรงนี้ต้องหั่น ตรงนี้ต้องสับ
นอรดนกน มาแล้วเหรอ อยากกินพายรองท้องหน่อยไหม
ไก่ย่างไม่ยอมแชมอร่อย หืม อร่อย จะต้องร้องว้าว
โทรหาเราได้ทุกเมื่อ
นี่ก็คือถ้าไม่ตา
วันทยหาเจ้าค่ะ ช่วยลองชิมซุปถ้วยนี้เถอะนะขอร้องล่ะ
อึนบงบาร์แอนด์ฟรายส์
โทรเลย1588อึนบงโทรเลย1588อึนบงสั่งเลยตอนนี้